ว่าไงฟ้าใส
คิดว่าความคาดหวังให้มันมีอะไรเกิดขึ้นภายในใจมันน่าจะลดลงหรือเปล่าไม่ชัวร์เหมือนกันค่ะ
ยังไงไม่ช่วยไม่ได้ว่าไงเหรอ
คือแบบเหมือนตอนนั้นที่หลวงตาบอกว่ายังมีตัวไปฉ่ำๆที่ยังไปอินอยู่กับ สภาวะที่เกิดขึ้นในใจอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ พอกลับไปหนูรู้สึกว่าความคาดหวังความคาดหวังให้มีอะไรเกิดขึ้นในใจมันลดลงแต่ว่าหนูไม่รู้ว่ามันขาดไปเลยหรือเปล่า เนี่ยน่าจะยังไม่ขาดคิดว่าเพราะว่าลึกๆเองก็แบบยังแอบคิดอยู่ว่ามีก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่เห็นมีอะไรนะไม่มีอะไรที่ยึดได้เป็นทุกข์ แต่เพียงแต่ว่ามันไม่รู้เวลาหนูเรียนหนังสือเวลาหนูอ่านหนังสือ คือฟ้าใสไปเป็นตัวนั้นเลยตัวฟ้าใสที่อ่านหนังสือตัวฟ้าใสที่ทำการบ้าน ก็คือว่า เราต้องเห็นว่าไอ้ตัวที่อ่านหนังสือตัวฟ้าใสที่กำลังอ่านหนังสือเป็นสังขารปรุงแต่ง เป็นสิ่งเกิดดับ เป็นสิ่งเกิดดับเป็นสิ่งที่แก่ต้องเจ็บต้องตาย เป็นสิ่งเกิดดับเป็นสังขาร เดี๋ยวฟ้าใสอ่านหนังสืออ่านทำอะไรก็รู้ว่าเนี่ยเป็นสิ่งเกิดดับตัวนี้เป็นสิ่งเกิดดับเป็นสิ่งที่ต้องตายแต่ฟ้าใสเป็นตัวฟ้าใสเลยที่เป็นอ่านหนังสือทำนู่นทำนี่ ฟ้าใสลืมไปเลยว่าตัวอันนี้ตัวที่ผู้ที่อ่านหนังสือผู้ที่ทำนู่นทำเนี่ยเป็นสิ่งเกิดดับเป็นสิ่งที่ต้องตายต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนจริงๆ เข้าใจไหม มันขาดความรู้แจ้งอันนี้ไปลูกจากใจ แต่หนูก็ดูในจิตหนูแล้วหนูก็ไม่มีอะไรยึดได้เป็นทุกข์หรอกไม่มีดำหมองคล้ำซึมเศร้าเศร้าหมอง ไม่มีการปฏิบัติที่เดินทางผิดจากอริยมรรคมีองค์แปด แต่เพียงแต่ไม่รู้เฉยๆ ไม่รู้มันก็เลยเป็นอวิชชาไปยึดไว้เนี่ยว่า เป็นเราเป็นตัวเป็นตนจริงที่กำลังอ่านหนังสือที่กำลังทำการบ้านที่กำลังทำงานนู้นกำลังเล่นเกมกำลังทำนู่นทำนี่ เราเป็นเลยเราเป็นตัวนั้นเลยเราเป็นตัวฟ้าใสเลยตัวเห็นว่าไอ้ตัวฟ้าใสอ่ะมันไม่ได้เป็นตัวเป็นตนจริงๆหรอกเป็นแค่สังขารปรุงแต่งที่มันไปเอาไปทำกิริยาการอย่างไปดูหนังสือไปอ่านหนังสือไปฟังเพลงเล่นแชทเล่นไลน์เล่นโทรศัพท์มือถือไปเล่นเกม นั่นก็คือเป็นสังขารปรุงแต่งแล้วก็เห็นว่าเป็นสังขารปรุงแต่งมันก็จะไม่ถูกสังขารปรุงแต่งหลอก
จะแก้ยังไงคะเห็นเป็นสังขารปรุงแต่งเดี๋ยว แบบไม่ค่อยเคลียร์วิธีแก้เท่าไหร่
ไม่ค่อยเคลียร์
แบบวิธีแก้ที่หลวงตาบอกว่าให้เห็นเป็นสังขารปรุงแต่งเพราะว่า พออ่านจริงๆพอเกิดขึ้นจริงๆแล้วหนูยังไม่เห็นตัวเองที่แบบไปเป็นตรงนั้นเลย
ไอ้เมื่อคืนเนี่ยเจ้าหมอโอก็เป็นอย่างเราเนี่ย ไอ้เอาตัวเองไปทำงานเอาตัวเองไปทำกิจกรรมอะไรก็ไม่เห็นตัวเองอ้าวนี่หมอโอมานี่เลยช่วยหลานหน่อยดิ
แบบว่าตอนหนูอ่านหนังสือหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะหนูไม่ได้ไม่เหมือนแบบบางทีก็ เหมือนทำเหมือนที่หลวงตาบอกก็คือถ้าสมมติว่ามันหลุดออกไปปุ๊บอะก็เห็นแต่มันน้อยมากเพราะว่าเหมือน มันต้องตั้งคำถามกับสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดเวลาหนูก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะมันไปมีตัวตนตอนไหนเพราะว่าตอนที่อ่านหนังสือจริงๆตอนที่อ่านหนังสือจริงๆมันก็ตามตัวหนังสือไปเลยสมมติว่าตรงนี้มันจะเป็น feel แบบตอนที่อ่านหนังสือมันจะเป็น feel แบบว่า อ่านไปแล้วตรงนี้ไม่เข้าใจก็ต้องเอามาจดเสร็จแล้วก็เอามาอ่านในใจตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยไม่เห็นว่า อาจจะเพราะว่าหลุดไปกับหนังสือเลยหรืออะไรเงี้ยหนูก็เลยไม่เห็นว่ามันมีตัวตนอยู่ตรงไหนตอนที่เราทำงานอยู่
กราบขอโอกาสเจ้าค่ะ ที่ป้าเข้าใจเมื่อคืนนี้ก็คือ ลึกๆอะค่ะทางของป้านี่เองอะค่ะมันเหมือนกับว่า มันมีตัวตนที่มันเบสที่มันเป็นเบสที่เราไปทำทุกสิ่งทุกอย่างอะ ป้าก็ไม่เห็นตัวเองจนหลวงตาบอกว่าการทำหนังสือของป้าเนี่ยในขณะนั่งทำเนี่ย ก็รู้นะคะว่ามันมีอาการแปลกๆอย่างเช่นนั่งทำไปแล้วมันง่วง หรือมันมีอาการทางกายแปลกๆเราก็รู้แล้วว่านี่มันเป็นอาการของการมีตัวตนอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่รู้ว่าไม่เข้าใจเหตุและผลแล้วก็ไม่เข้าใจว่าจะต้องทำยังไงกับมันก็เลยปล่อยไปอะไรเงี้ยง่วงก็ไปนอนบ้างพักบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ แต่จริงๆแล้วณตอนนี้ที่เข้าใจก็คือจริงๆแล้วเบสมันคือมันมีความอยาก มันมีความอยากแฝงอยู่โดยที่ไม่รู้ อย่างของป้าในการทำหนังสือเนี่ยหลวงตาก็บอกว่ามันมีความอยากที่เราเหมือนกับว่า เราทำหนังสือเพื่อที่เราจะพ้นทุกข์เราเข้าใจมันด้วยช่วยคนอื่นด้วยทำประโยชน์ด้วยแต่จริงๆมันก็มีความอยากของเราที่แอบแฝงอยู่ว่า ถ้าเราเข้าใจนะเราจะพ้นทุกข์ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยความอยากที่แอบแฝงอยู่ตรงนี้มันก็เลยทำให้ในการกระทำของเราทุกอย่างมันก็ เข้าไปอยู่ในโหมด นั้นณตอนนี้คือก็ไม่ได้ยังไม่เข้าใจชัดเจนขนาดนั้นว่าตัวเองหลุดมาหลวงตาช่วยแก้จี้ให้หลุดมาด้วยอะไรแต่ว่าความเข้าใจก็คือมันเกิดจากความอยากที่แฝงอยู่แล้วไม่เห็น มันก็เลยทำให้การกระทำอ่ะ มัน ถ้าสะท้อนนะคะในการกระทำอ่ะมันเป็นการเอาตัวเข้าไปแบกภาระตรงนั้น มันจะรู้สึกได้เลยตอนที่เราไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วอ่ะ มันจะรู้สึกว่าถ้าให้เรากลับไปนั่งทำอีกครั้งหนึ่งอ่ะเราจะทำโดยความไม่แบก มันรู้สึกได้เปรียบโดยการเปรียบเทียบความรู้สึกอะค่ะ เราก็เลยรู้ว่าอ๋อ ตอนนั้นที่เราทำอ่ะเราทำโดยที่เราแบกแบบไม่รู้ตัวการแบกมันก็เกิดจากความอยากที่มันแฝงอยู่ ฟ้าใสพอเข้าใจป้าไหม
ถ้าหมายถึงความอยากถ้าเป็นความอยากอันนี้เห็นค่ะแต่ว่า แก้ยังไงเพราะว่าหนูมีความอยากเป็น passion ในการอ่านนะ
ก็คือความอยากมันก็คือความอยากให้เราได้อะไรสักอย่างใช่ไหม ทางธรรมทางโลกมันก็คือความอยากให้เราได้อะไรสักอย่างอ่ะ ถูกไหม ที่หลวงตาสอนว่า เหมือนกับเราไม่ได้เห็นว่ามันเป็นสังขารจริงๆอ่ะ การที่แบบว่าทำไปมันก็เบสออนความอยากเพื่อมาสนองตัวเราแบบเนี้ยเราบอกถึงเราจะเข้าใจว่ามันเป็นสังขารมันเป็นสังขารน่ะแต่เราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นสังขารจริงๆหรอกลึกๆมันเป็นตัวเราเพราะว่ามันมีความอยากซ่อนอยู่ไงความอยากตัวเนี้ยมันก็เลยทำให้มันเป็นตัวเราจริงๆไง
ก็คือให้เห็นตัวที่แอบลึกๆแล้วก็ปล่อยเข้าไปแล้วก็ ทุกอย่างมันก็จะอันนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ตัวที่มันซ่อนอยู่ข้างในอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราเห็นเขาแล้วก็ปล่อยเขาไป
คือตอนนี้ค่ะคุณแม่คุณเอโออะบอกตามตรงนะโอก็ เอาเท่าที่โอเขาพอจะเข้าใจก็ไม่ทราบผิดถูกยังไงนะคะแต่มันเหมือนกับว่าในความที่เราแม้แต่การที่เราจะปล่อยวางอะค่ะอยากที่เราเคยปล่อยวางอะค่ะ มันก็ยังมีการปล่อยวางเพื่อเราอีกนะ
ก็ยังมีซ้อนเข้าไปอีกอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไม่เอา ก็คือไม่เอา ใช่ไหม
ก็เลยแบบมัน โอก็ไม่รู้ว่าระหว่างทางที่มันแบบ พลิกอ่ะโอก็ไม่ได้รู้สึกเข้าใจอะไรเพราะว่าโอไม่ได้รู้สึกว่ามันมีการกระทำของการปล่อยวางในใจโอเลยขนาดนั้นนะคะจนหลวงตาบอกว่าอันนี้โลกธาตุมันสงัดลงแล้วเพราะว่าแบบมันต่างไปในขณะนั้นนะโอยังรู้สึกด้วยซ้ำนะคะว่า ในใจของโอมันยังมีความตึกตัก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  มันสังขารมันยังดิ้นอยู่ปักปุกปักปุกปักเหมือนกับว่ามันมีความสั่นเต้นตื่นเต้นสั่นไหวอะไรบางอย่างของมันอยู่ตึกตักตึกตักตึกตักซึ่ง เจอมาเราเคยคาดหวังคาดหมายว่าตรงนี้คือไม่ใช่ เพราะว่ามันยังไม่ใช่ความสงบ มันยังมีสังขารที่มันดิ้นปุกปักปุกปักปุกปักอยู่ โดยที่เราก็ไม่ได้เจตนาถูกไหมมันก็ปุ๊บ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 ก็เอ้ยแต่หลวงตาบอกว่าเนี่ยมันสงบสงัดแล้วเห็นไหมผมก็เอ้า เดิมอ่ะเคยหมายโดยที่ไม่รู้ว่าหมายก็หมายแหละว่า ความสงบที่ใช่หรือความพ้นทุกข์หรือในขณะที่มันเป็นความสงบสงัดที่เข้าถึงธรรมชาติอ่ะเราอ่ะจะต้องรู้สึกถึงความสงบนั้นกับตัวเรา แต่จริงๆแล้วมันเป็นคนละส่วนกัน
ใช่
แบบนี้ค่ะมันก็เลยกลายเป็นอ๋อไอตัวที่แฝงอยู่ในความเข้าใจผิดอ่ะก็คือความเข้าใจตรงนี้ทำให้เกิดความหมายโดยไม่รู้ตัวว่าถ้าจะใช่มันคือต้องรู้สึกสงบสงัดอะไรแบบนี้แต่จริงๆแล้วมันคือ ความไม่ยึดหมายความว่า มันก็อย่างนั้นอ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบถ้าเกิดเราแบบยังแบบ มีความคิดหรือ ในความเข้าใจของนะคือถ้าเกิดเรายังมีความคิดว่าจัดกลุ่มเขาว่าเขายังเป็นสังขารต้องปล่อยวางเขาอะไรแบบเนี้ย มันก็จะมีการกระทำแล้วการกระทำนั้นก็เหมือนกับ based on เราผู้รับผลในความที่เป็นของโอที่เป็นนะเพราะว่า มันเหมือนเรายังมีความคาดหวังความคาดหมายความอยากอยู่ลึกๆซึ่งเราก็ไม่รู้ตัวแบบนี้ค่ะ ว่า เราทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไร เราจะต้องปล่อยวางเขาไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ยอันนี้เป็นการทบทวนตัวเองด้วยนะที่คุณเอถามมา แบบเนี้ยแต่คือ เอาจริงๆเลยมันปล่อยวางโดยไม่ได้ปล่อยวางพูดไม่ถูกอ่ะ
เนี่ย
ทำไมมัน
ฟ้าใสนี่เข้าใจไหมน่าจะใกล้จะเข้าใจแล้ว ไม่เข้าใจนั่งอยู่นี่ไม่เข้าใจไอ้ที่เรานี่เนี่ยเราจำไม่ได้แล้ว ไอ้ที่ว่าเนี่ยมันธรรมชาติเนี่ยมันอยู่กับเราเนี่ยแล้วมันรู้เรา เรานั่งอยู่เรากินเรานอนเราอ่านหนังสือเราทำอะไรเราข้างในมัน ธรรมชาติมันเนี่ยมันอยู่คู่กับใจเรานี่เนี่ยมันรู้เราตลอดเวลาแต่มันไม่อะไรกับเรา แต่ฟ้าใสลืมธรรมชาตินี้ไปอ่ะ ฟ้าใสเอาตัวเราไปเป็นตัวรู้หมดเลยเอาตัวเราไปอ่านหนังสือเอาตัวเราไปกินข้าวเอาตัวเราไปทำนู่นเอาตัวเราไปทำนี่ แต่ธรรมชาติที่รู้เราอ่ะฟ้าใสลืมไปเลยฟ้าใสเป็นคนเห็นอันนี้ก่อนเลยคนแรกอ่ะตั้งแต่เด็ก ตัวน้อยแล้วอ่ะ จำได้เปล่าเนี่ย ทบทวนสิ มันมีธรรมชาติที่มันอยู่กับใจเรานี่แน่มันรู้เราตลอดเลยมันอยู่ในใจเราว่ามันมีกิริยาการยังไงกระดุกกระดิกกระดุกดิกดุกดิกดุกดิกยุกยิกยุกยิกเหมือนพยับแดดยังไงก็ตามมันธรรมชาตินั้นน่ะมันได้แต่รู้ว่ามันมีธรรมชาติอย่างเงี้ยอยู่ในใจแต่มันไม่ไปยึดถือไม่ไปเสวยไม่ ไปดูไม่ไปรู้หรอกแต่มันไม่ยึดเลยไม่ยึดไอ้ธรรมชาติกระดุกกระดิกเนี่ยไม่เข้าไปยึดเลยไม่ใช่ไปดูนะถ้าไปดูเนี่ยมันจะเอาตัวเราไปดูไปเอาตัวเราไปรู้แต่เนี่ยมันรู้อยู่ว่ามีธรรมชาติอย่างเงี้ยเกิดขึ้นในใจแต่มันรู้ว่าไม่มีรู้แจ้งแก่ใจว่าไม่เข้าไปยึดถือไม่เข้าไปรองรับไม่เข้าไปเสวยไม่ อันเนี้ยธรรมชาติเนี้ยที่เรียกว่าธรรมชาติที่รู้เราฟ้าใสก็พูดเองตั้งแต่เด็กๆอ่ะ เรากินมันก็มีธรรมชาติที่รู้เราอยู่เรานอนเราพูดเราคิด เราก็อ่านหนังสือเรากำลังวิเคราะห์อะไรอยู่ แต่มันมีธรรมชาติที่รู้ว่าเราเนี่ยกำลังคิดอะไรอยู่พูดอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ อย่างเงี้ยอย่างนั่งอย่างเงี้ย ฟ้าใสคิดอะไรมันก็มีธรรมชาติที่รู้คู่กันประกบกันแต่รู้นี่ไม่ใช่ว่าเอาตัวเราไปรู้นะไม่ใช่ตัวรู้คิดแต่เพราะธรรมชาติมันรู้เราไม่ใช่เอาตัวเราไปรู้ ทบทวนดิติ๊กตอกติ๊กตอก เอากลับคืนบันไดยัง ฮะ เป็นยังไงเอาก็เนี่ยเอาแล้วเราพูดเรื่องธรรมชาติที่รู้เราที่กับเรารู้ มันต่างกันยังไง เอาหนูทบทวนที่เนี่ยตอนกี่ขวบวะเนี่ย สมัยนั้นมันแค่8 ขวบเองมั้ง นี่มันโตขึ้นมาทำไมลืมไม่ได้ไปได้วะเนี่ย ฮะ ที่หนูสตันไปอ่ะแล้วที่หนูว่าพบเอาธรรมชาติมันรู้เราธรรมชาติมันรู้เรา จำได้ป่ะ เอาทบทวนสิว่าไง หนูจะช่วยลูกป้าน้าอาได้ป้าน้าอาได้เยอะเลย หนูทบทวนอันเนี้ย ให้รู้แจ้งที่ใจกลับคืนมาสิ
ถ้าอ้าปากแล้วจะร้องไห้แล้วเหรอ
เอากระดาษไปเลยงั้นน่ะ เอาหาทิชชู่มาเลยอย่างงั้นแหละลองหาไปก่อนเลยเดี๋ยวจะได้รู้แจ้ง จะได้ช่วยลูกป้าน้าอาปู่ย่าตายายนี่นั่งกันเป็นแถวนี้ตลอดนี่ หนูแค่ลืมไปแล้วลูกเอ้ยเนี่ย เอาคืนเอาใหม่ ธรรมชาติที่รู้เราเนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่ไม่ยึดเรา ธรรมชาติที่มันรู้เราแล้วไม่ยึดเรานั่นแหละมันคือธรรมชาติที่รู้แจ้งนิพพาน
แบบว่า หนูเข้าใจผิดมาโดยตลอดว่า ต้องมีตัวไปเห็น present moment แต่ว่าจริงๆแล้วแบบสมมติตอนที่เรานั่งมันก็มีคนรู้อยู่แล้วว่าเรานั่งไม่ต้องมีใครไปนั่งรู้แทนเราเลย
ใช่หนูคิดหนูอ่านหนังสือมันก็ไม่รู้อยู่แล้ว ไม่ใช่เอาตัวเราไปรู้ตัวเรา
แบบไม่ต้องมีคนไปรู้ตัวหนังสือมันก็รู้อยู่แล้ว
หลวงตาว่ากันหนูลืมไป หนูลืมไปสนิทเลย ใช่ไหม
มันก็เลยมีปัญหาแบบว่ามีตัวไปรู้ซ้ำตลอดเพราะว่ามันมีตัวไปสร้างผู้รู้ขึ้นมาแทนตลอด
ก็ไม่เป็นไรไงถ้ามันมีตัวไปมีตัวเราไปรู้ซ้ำไปรู้ซ้ำตัวเราอีกก็ไอ้ตัวนั้นก็เป็นถูกรู้โดยธรรมชาติที่รู้ ไอ้ตัวซ้ำว่าไอ้ตัวซ้ำเป็นสังขารปรุงแต่ง ก็มีปัญหาอะไร ใช่ไหมแม้แต่มีตัวไปรู้เราซ้ำใช่ไหมซ้ำเข้าไปอีกซ้อนเข้าไปอีกว่ามีตัวเราคอยรู้ตัวเราไว้เราจะคิดจะพูดจะทำอะไรก็มีตัวเราคอยรู้ตัวเราไว้ แต่หนูรู้ได้ไงว่ามีตัวเราคอยรู้ตัวเราไว้มีตัวเราคอยรู้ตัวเราไว้แสดงว่ามันรู้มาจากธรรมชาติที่รู้เรา มันรู้ว่าเราเอาตัวเราไปปรุงรู้ไว้ ใช่ปะ หนูก็อยู่กับธรรมชาติที่รู้เราอะลูก ไม่ใช่ตัวเราไปอยู่กับธรรมชาติที่รู้เรานะแต่เป็นธรรมชาติที่รู้เรา แล้วมันก็มายึดเรามันเป็นธรรมชาติเป็นความรู้ธรรมชาติ นั้นหนูก็อยู่มาผิดมาตลอดหนูเอาตัวเราไปเป็นธรรมชาติที่รู้เราอีกทีหนึ่งซ้อนเข้าไป ถูกไหม ผิดอันนี้ผิดมันไม่รู้มันลืมไป แต่แม้แต่มันจะเอาตัวหนูเนี่ยไปเป็นธรรมชาติที่รู้เรา แต่มันก็มีธรรมชาติที่รู้ว่าเนี่ย มันมีการปรุงแต่งไอ้ธรรมชาติที่ปรุงไว้ตัวเรามารู้ซ้อนอีกทีเนี่ย มันจะรู้ซ้อนซ้อนซ้อนไงก็ไม่ใช่สาระสำคัญเพราะว่าไอ้ธรรมชาติที่รู้เราเนี่ยมันเป็นธรรมชาติมันเป็นความรู้ธรรมชาติมันก็รู้ว่าเราปรุงตัวเราซ้อนไปเรื่อยๆมันเป็นแค่สังขารปรุงแต่งก็ไม่มีความหมายอะไร ไอ้ธรรมชาติที่รู้เราเนี่ยมันจะมายึดเราเราปรุงซ้อนไปยังไงมันก็มายึดไอ้ตัวเราที่ปรุงซ้อน มันไม่ยึดไอ้ธรรมชาติที่รู้เราไม่ยึดเราเนี่ยมันคือธรรมชาติที่รู้แจ้งนิพพานธรรมชาติที่พ้นทุกข์